เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยเรียบร้อย อืม สวัสดีทุกคนยินดีครับเป็นช่องบ่าวผู้ไทย ไม่ก็เดินทางเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่า ไม่หาไปกันสามคน กับมีแขกเพิ่นมา แต่ไก่ทุกคน เพิ่นมาลุยป่านำ อ่ะกลับไปติดตามนำกัน ว่าพวกเรา เข้าป่าสามคน สกสิมานไปกะ ลุ้นนำกันทุกคน หาป่ายามพ้นกะ ยากแน่นิดนึงทุกคนเลย เซ็งแน่ ช่วงนี้เพราะว่าฝนตกตลอดเลย เพราะว่าฮอตฤดูดำนาเด้ อ่ะมีเป็นเปิ้ลทุกคนพอใจหามักเลย ลุย เฮ้ยเขาเลอะ อยู่ในเมืองกับบ้านนอกนี่เขาเลอะบ้านนอกทุกคน ฮะ
สนุกสนุก
สินกวะ นี่มีผู้บ่าวแต่ภาคเหนือเพิ่นมา
โอ้ สบายดีสบายดีทุกคนฝากเด้อเด้อซองสีไหวเป็นภาษาอังกฤษ
ลิ้นนำ
S E E V A I ฝากนำฝากตัวเด้อคนต่างถิ่นมาหากิน
<laughs>
นำ คนที่มันๆนะ
อ่าตั้งมามีมาแล้ว
<laughs> มาหานำคนมัน
อ่ะกับภาคเฮ้ย เฮ้ยกำลังเจอเพิ่นแน่ทุกคน
ๆโดย
เพิ่นก็เฮ็ดซองคือการสาย หาอยู่หากินนี่แหละ
ได้เข้าป่าลึกก็เริ่มมีนกแล้วเด้
แม่นเลย
เริ่มมีสัญญาณที่ดีแล้วเด้
อ่ะมาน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 
อย่าตกกับคนเด้อ พออย่างเดียว
เพราะว่าอย่าตก
อย่าตก
เข้ามือได้เลยเนาะ
ฮะ
เข้าได้มือได้เลยเนาะ
ก็ออกมือทึกน้อยแหละ
ตายแล้ว ขนาดมาเป้าก็จะยิงไม่ได้รอดอยู่ จะเข้ามือเขาเลยเหรอ
บ่ นี่ซื้อว่าเจ้า ให้แฟนนี่เป็นให้ผู้ชาวเจ้าจะมักแหงอะไรเจ้าของให้แฟนนี่นะ เจ๊เหรอ
เป็นลูกเคยนี่ตาย
จากเขาก็ไม่รู้เลยเขาบอกวันนี้ไม่บอกเป็นยาเลย
เนี่ยมองเลย
บ้า
มองเลย
เออบอกเลย
มองเลย
จำเป็นนะทุกคนเลย การหามักดูสาวเขานะ
เออ
ให้ไก่สำเร็จกระยา
ไปได้หมด
สู้อยู่แล้วไปได้เบิด
สามีค่อยกับผู้ย่านคือกัน
อ่าป้าสะอ่อนเลย
คันลูกสาวงามบ่ย่านคือกัน สู้ตาย
ถือว่าเก่งเขาเจ้ากะ
สู้ตายกันแล้วคันลูกสาวงาม
หากอดเครื่องทางพี่น้องเลย ยังพอแห้งยังไกลเติบ มื้อนี้บาลุนเพิ่น
เต็มที่
ผาเลาะ
มาแล้ว
เพิ่นได้เป็นในผาใหญ่มื้อนี้ใด คักแน่เจ้าเด้อ
ไปลุ้นนำกันว่าเขา
อ่า ฮะ
พี่ตา
เทตับ โอ้ ภาษาผู้ไทยมาเถอะ คือเจอสาวผู้ไทยเอ้ยแบบนี้ สองดอก เฮ้ย เฮ้ย ก็เหาะ ตัวก็เหาะไปเลยเหรอ
พอจะเพาะกินมาไหม
ไม่กินมาปะ
มาอย่างมาเปิด
เฮ้ย โอ้หอยมามือทุกคน โอเคแต่แดดมานั่งเพิก หอยมากินมือทุกคนเลย โอเคอยู่เลยเข้ามาป่า ไก่เต้ก็ได้ยินเสียงนกเสียงนูห้องเลย มันเฮ็ดช่องดอกทุกคน เป็นสาวไทยมานะห้อย เจอเจอเพิ่นบักง่ายเลยเนี่ย นี่เลยบอลน นอนนี่บ่ หาบนนอน
ทีวีนะ
เอาเฮาฮอดบอลสถานที่เฮาสิหากินทุกคนเฮาก็สิหา บอนนอนแถวนี้แหละบ่เลย กับมันมันปลอดภัยนะ เฮาก็สิเฮ็ดบ่นอน หลังจากเฮ็ดบ่นอนแล้วก็เฮาก็สิแบ่งหน้าที่กัน ไปหาอยู่หากิน
ได้
เลอะเด้อเลอะบ่คักเด้อ
บนเออบนเย้านี่แหละแต่ไม่ได้บนมัน
อยู่ใต้ที่พักมันจะมีเฮ็ดนะทุกคนเออไปทีว่าจะเป็นเฮ็ดจะกินบ่ บอลลุน
สุดเลยก็ได้
สุดเลยเนาะ งั้นนี่บ่
เออใช่ไหมแหละ
ความเขา
ใครทางเอาตัวอย่างมาเนาะ
อืม
เอาตัวอย่างมาเนี่ย ได้อยู่ดอกเอาก็เฮาเอา
แต่พอเฮงเขาแหละฮะ
มาป่าเขาก็ต้อง ป้องกันไว้ทุกคนเลย ได้ยางติดรถก็เอามามาแต่เหิน ดังพยายามนี่ก็ยากแล้วบ่จะได้ กันไม่ได้ยางไม่ยางติดรถแน่ว่าพอแหงอีดอก
เออ ต้องการยังไงยามไหม
ตัวนี้เด้
เอาเอาขึ้นทางเถิงนี้เอาขึ้น
นี่ ตัวนี้พ้นผ้าญาติพ้นผ้าได้ของเอ็กเอกัน พอดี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 
ยังไม่ถึงบอก
คากเว้ยสูตรบาวลุนเอ็ด เก่งเก่งเก่งเพิ่นถือว่าเพิ่นก็เคยเฮาป่าอยู่ทุกคน ในพัน ในพันน้อยอยู่ มันเป็นในพันน้อยอยู่ <laughs> ถ้าว่าได้หมูป่าเป็นจึงห้องเพิ่นในพันใหญ่
นี่ฝน
อ้าว
เอาแล้ว
พอดีพอดีพ้นตกทุกคน
สลอง
พอดีแล้วกับพอดีพ้นตก <laughs> คัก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 
ลองมือดู ลองมือดู
อ่ะอยู่ไปอยู่บ้านนอนเฮา แล้วเรียบร้อย คักบ่อยู่บ่
ได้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 
อืม
แล้วเดี๋ยว ก่อน
แล้วจึงดุ่มกันเนี่ยวางแผนใช้แผนเลยจ้ะ
ไปทางนี้ก็ได้
ไปทางนี้บ่าวเจ้าแสหมองด้วยจ้ะเด้อ หาแสหมองเจ้าหากินทางน้ำเจ้าแบ่งหน้าที่กัน
หาพอหาฟืนท่าแล้ว
หาลงหาฝืนท่าเจ้า หลังจากเขาเอ็ดไปอยู่บนนอนแล้วก็ แบ่งกันออกไปหาอยู่หากินทุกคน ช่วงค่อยก็จะไปทางนี้ ที่เราขึ้นถึง บรุษมันเราไปทางลุ่ม บ่าวสิไปเป็น เผาเข็ม เพื่อเป็นดังไผ่หาโลหาผืน ต้มน้ำไว้ท่าขึ้นเขาไว้ท่าทุกคน หามาป่าชุดนี้ ป่าซีไก่เนี่ยทุกคน เฮิงเลยไม่ได้มาป่าเขตนี้นะมาแต่ปีกายนี่ เราเอาไปจอมผูเพื่อ ไก่ มันก็ตายจะลมเลย โอ้ย นี่มีถือทุกคน ตาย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  นี่นะเขายิงนะนี่ไก่มาอยู่นี่ นี่ ถือนี่ทุกคน ตายแล้ว ถือต้นไม้ พุ่นเขาอยู่พุ่นเมื่อกี้นะ เขายิงรถช่องว่างมานะ นี่ ถืออันนี้ ฮะก็ ตายห่า ว้าตัว แน่เต็มโฮเลยทุกคนเลย นี่เร็ววะ พาดจนได้ โอ้ยจบมาพอแห้งพอจะได้นะ พอจะได้เกาะแล้วคนพอจะได้ยิงนะ พาดจนได้ เอา เอาเมยทุกคนแก้ตัวเมย ว้าย ว้ามาปะวะ ล้นกองเลย นี่นะ มาไปนะ แต่ว่าไม่เห็นหอยสัตว์กินนะ นี่ ล้นเต็มเลย ลองฉีมมันก่อนรสชาติเป็นอะไร อืม รสชาติน่ากินทุกคน ส้มมันหวาน กินไม่ได้ยันเบอร์ ล้นเต็มหมดเลย แต่ว่าไม่เห็นหอย สัตว์กินเลย โอ้ทุกคน เลาะจนเมื่อยหากระเพาะ กุมา มาย่างมาย่าง มาย่างทุกคน นี่หน่อยหอยแหวมันกัดกินเมื่อเมื่อนึง นี่นะ โอ โอเคทุกคน พอแล้วพอแล้ว พอกูมาแล้ว เอาจะหาปนังก็ปะเนี่ย มันกัดกินมาเมื่อเลย หาปนังก่อนปนังแต่พอแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ โอ้ ว้ายพี่ตายจัง ได้คุบเอาอีก โอ้ ยามพี่ตายแล้วคนเลย ได้คุบเอาอีกว่าแล้วมันต้องเฮากิน เฮากินอะไร เอาถือว่ามาแต่คนตัวหนึ่ง ตัวปักใหญ่นะ สุดยอดสุดยอด พอแห้งที่ไหน เมื่อกี้ก็ได้ยินได้ยินเสียงปืนบอลลูนแตะบัดหนึ่ง อยู่เจ็บ มาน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  สำหรับคอยได้ใช่ไหมก็โอเคทุกคนเลย นี่นะทุกคน หอยเพื่อกัดกินนี่นะ นี่หอยแห้วหอยแห้วว่าไงเนี่ย นี่ทุกคน หอยแห้วสองเล่ม น่าจะเป็นกระเหาะมอทุกคน ก็มีกาลิ นะ หอยแห้วสองเล่มนะ หอยแห้วว่าไงเนี่ย นะ มันกัดกินนี่ นี่ เนี่ยทุกคน โอ้ ค่ำมืดจึงพ่อมามาทุกคนเลย รอดแต่เป็นมีพ่อ มาพ่อทันค่ำ เอาทุกคนไปในกสิกลับ ไปบอลก็นี่ก็มืดเติบเลยประมาณหกโมงปลายทุกคน ก็จะกลับไปหาทีมงานอยู่แคมป์ ก็การรุ่นกันทุกคน มาบอลรุ่นเป็น สีมานเปอร์ คอยกับเขาทำกันนะคนเลยได้ตัวหนึ่งพลาดตัวหนึ่งทุกคนเสียดายอยู่ยิงใครไม่ถือ เอากลับก่อนไปเนี่ยกลับบอล ไปหาอยู่กินดิอันนี้ก็ค่ำทุกคนเลย นี่ คือสิเบิดยามมาแล้วก็หอกกระแตเฮาก็ กับกับ เหมือนเช้าจะมากันเมื่อทุกคน เป็นเด้อ
นะ มันอยู่บ่
พอได้กินพอได้กิน
โอ้บ่ธรรมดาแล้วนะ
อ่า บอลลูนบอลลูนยังมีมาบ่
บ่ยังบ่มา
โอ้
ยังอีกดนอยู่
ว่าเพิ่นปืนแก๊ปได้อยู่อยู่มืดได้
แม่นแม่นแม่น
ของข่อยสอง สองกอง <laughs> ต้มยังนี่ต้มน้ำบ่หรือนึ่งข้าว
แม่นแม่นต้มน้ำ
ต้มน้ำ
ทำแล้ว
อ่า เอาแบ่งหน้าที่กันทุกคน มากันหลายคนก็ดีเป็นหนึ่งผู้หนึ่งอยู่บอน ต้มน้ำหนึ่งข้าวไว้ทาก็ดีเป็นแบบหนึ่งทุกคน นี่ทุกคนบอลลูนเพิ่นก็มาเลย เพิ่นก็ได้ตัวหนึ่ง ข้อยก็ได้ตัวหนึ่ง รวมกันเป็นสองตัว
ยิงโอ้ย
มานเจ้าเนาะ
บาทหนึ่งมีชื่อมันอยู่ชู้โมดปืนหล่มจะโอเค กิน
อืมเจ้าบ่เธอเป็นเป็นแก๊ปมาไม่ใช่เป็นลม
ผมปืนซื้อไปเก็บมา
อืมบาเธอเป็นลมมาแบบว่า
มีพ่อ
พอ พอสัตว์ใหญ่แบบว่าเสียดายไม่ถือปืนแก๊ปเด้
นั่นแหละ
อยากในเลอ เย็ดไปกินนี่
ตัวหนึ่งลามตัวหนึ่งลาบเนาะ
เออโอเค นี่ตัวนี้ ตัวตัวน้อยนี่
ลาบ
ลาบ ตัวเติบลาม โอเค ในเรือเบา
โอ้
ไปอยู่บ่
หมดกัด
ไว้อยู่ดี
ไว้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 
เออมีไว้เลยแต่ใช้ยากยังมาฮอด เพิ่นก็มักปากหน้าทุกคนเลย
แม่น
มาปากไกลๆนึง ห้ามตะแคงจ้ะว่ะ
มาต่างเขตเลย คำ
ตะแคง
เด้อไสยะแล้วก็แขวงเวียงจันทน์นครหลวง
ลงขอลองบุรีคำใสคำม่วน
บริคำไส ม่วน
จงฮอดแข่งชาวในเขตปอลายแข่งเติบทุกคน
สวรรค์ หลายแข้งเติบสี่แข้งสี่แข้งห้าแข้งทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ได้เด้อ
ยอมใจเพิ่นอยู่ อืม เพิ่นเพิ่นก็ยังโสดทุกคนเด้อ
แม่นโสดโสดโสด
ติดต่อได้ ติดต่อมาได้ทางบ่าวไทยก็ได้หรือว่าไปหาเพิ่นโดยส่วนตัวก็ได้
นี่
สีช่องเพิ่นก็จะได้ก็ ซีวิไล
สี่วะ สี่ไหว
ซีไว
แม่น
ภาษาอังกฤษ
แม่น
อันนี้ก็โสดด้วยกันบ่หลุนกัน
โสดกัน
เอ้เมื่อนี้สิบ่มีเรื่องบ่หั่น
คอยก็โสดด้วยกันคอยก็โสดสองมือทุกคน <laughs> บ่บ่ม่วนทุกคนเอ้ยมามา มากินข้าวปลากันเด้อ เออเด้จะเป็นเชฟมานี่เด้
เดี๋ยวผู้เก่าบ่
โอ้เอาเชฟ คนมาแตะไกลเบิ่ง
บ่เอาเชฟเชฟมาแล้วใช้ยะไปเด้อว่ะ
เออมาสยะลองเบิ่ง
มาแต่สัญญา
ล่อนอนอ
มันสิจำสูตรบ่ได้
จำสูตรไม่ได้
ลองชิม
คือ อืม
ตัวนี้
ผมเป็นคนเป็นแก๊บเด้ มันจะ
หมุน
มัน โอ้ของเพิ่นนี่บัดบัดนั่นแหละ คันได้ถือแล้วก็ เรียบร้อยแล้วโคนเอาบ่โคนเอาเนาะ
ตับหวานอุ่นๆอุ่นๆเด้ปัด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  ลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้บ่ได้กินโดนแล้วได้ทุกคน
ปอพุ่นนะเจ้ากล้าบ่ลุน
อืม แซ่บเลย
ลองมาเอา
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
หวานมันๆนะ
ตับหวาน
ดูดิ
บ่ทานมันบ่
เบิด
โอ้แซ่บเลย
แซ่บแต่
แซ่บ ได้เหล้าขาวจาก
เราเข้า
ปอกหนึ่ง
งอกเข้าไปอีก
เก
ซี่เล้ย
ย กับผู้สาวน้อยอีกผู้หนึ่งผู้ละคนเบิดเท่านั้นความสุขทุกคนเลย
เบิดเบิด
หาเสริมไม่ได้ สะบันบ้านนา ถึงใจกันบ่
จ้ะมื้อหน้าเอาใหม่
อ่ะตัดไม่ปิ้ง ตัดไม่ปิ้งตัดไม่ลาม
อู้
โอ้ระวังเด้อ
เอาอย่างนี้
ผ้าผ้ามันจะขอหนึ่งระวังเด้อ อืม เออพี่น้องก่อนถึงเชื่อบางราม อืมเสียดายแสบร้ายตัวนี้
บ่ใส่นี่บ่แซ่บเลยเด้
เออ บรุษไม่กินดอกครับไม่ใช่เป็นหนู
<laughs> ของมักเด้เนาะ
ใช้มือด้วยจึงอันนั้น
ยังหนู
จึงหนูถนัด อันนี้แหละ พ่อแม่เขาเขาเขาแต่เกิด
อาวุธลับเด้
อืมใช้น้ำหน่อยนะ ย่า อืม เยอะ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 นี่ อืม ชุกแล้วบ่ตอนนะ
เริ่มแล้วเด้นี่เริ่ม
เอาสำลานะเขาเอา สำลาเลยพักเราตอนนะ
น่าจะห่อแล้วเนาะ
เออ
ได้ได้ฮีแล้ว
เอา เจ้าแล้วตอนใด เออลาบเขาจะกินซิมือ
เออ มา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  ลองซิมไหม
ซิมือคนใช้ยาลองเบิ่งมันจะแซ่บทำเลย
สิมือสิมือ เด้เด้เด้ลองนำกัน
อ่าไม่เคยกินจากเธอได้
บ่เค็มกับบ่เค็มกับนัว
เอาวะบนโนกระจางดิ
<laughs> บ่เค็มกับนัว
แดงดำสีดำโอ้ยสีดำคันน้อยกัน
นี่สุกเรียบร้อย
มีข้าวโพดบ่นี่
อืมปลาเฮมันเย็นก่อน อืม สิบได้กินแหละ อ่ะเซฟเอาปรุงเลยลาบนะ
โอเค
น้ำโพนบ่ตัวนี้
จะเอาซาบ่น้ำพด
โอ้ใส่เนาะใครมาใส่น้ำโพนก็ขอไม่ขอไม่กินแล้วก็ห่อ
เบิร์ด
ก็เฮอบรุนกับ บ้าวเพิ่นกินโลดเขาไม่กินดอก
โอเค เราก็จะปรุงน้ำแล้วแล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่เลย ใส่เลยเอามือเลยละ
ก็นะ ธรรมชาติพ่อแม่เอาแต่งมาเฮอแต่เกิดเลย
คนมีข้าวคั่วบ่นี่
ได้ที่ ลาบเนี่ยโคโค่จะ ย่างเหม่อเท่านั้นแล้ว
<laughs> หลับกระหอกกับข้าวโพดใส่ยางเมื่อเลย
นี่จะทุงโคโค่
เสียของป่าแล้ว
อืม
นี่ละ แสบของแท้
เบิ่งทุกคนมาซีมเบิ่งก่อน ซีมือคนใช้หญ้านี่ว่ามันสิแซ่บจังได
ซีมซีม เด้เด้เด้ เอาใส่มือรถ รถสาดห่อมือรถเออ
อืมเนาะแบบนี้มันถึงแซ่บ เบิ่งเบิ่ง
ใส่มือรถใส่มือรถ
ซีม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 
นี่ซีมซีมซีม เป็นจังได
อ
อืมแสบอย่าบอกใครเด้อ
ื ม
แสบอย่าบอกใคร
เบิดเท่านั้นทุกคน ชมเพิ่นเพิ่นเว้า แล้วเพิ่นตั้งเคยตั้งร้านอาหาร
เด้ ซิมซิมซิมเจ้าของเองเจ้าของเอง อืม ขันเจ้าของกินบ่แซ่บแล้วผู้อื่นจะกินแซ่บจังได้เชื่อมั่นนะตัวเอง
ฮะลงมือเขามาเลย
มา เร็ว
มามาทุกคนมากินข้าวนำกัน
เด้กินข้าว
อ่ะปั่นกันเด้อจำกันเด้อ ปั่นเธอเพิ่นกินก่อนแม่
เออ กลับลืม กลับลืมเด้
อืม
เขาจะดินทานเลยเขากินน้ำเลยดีไม่แห้งเบิ่งแยงได้ มาสามคน
เบิ่ง อืมเอาให้เพิ่นกิน
อย่ายืนอย่าจืน
กินเสือกินเสือ อ่ะกินนี่เนาะอ่ะกินจะทานกินจะดอนปลาจะเข้ามาจากลังเมือง อย่าเจ้ยข้าวดูร้านเด้อ ดูร้านนอนนี่ได้มื้อนี้ได้เบิ่งแยงได้ที่ทงที่ทามได้ ตอนเช้าก็เฮาได้ มันๆนะให้ได้ชัดใหญ่กว่านี้อีก อ่ะลงมือบัดนี้
โอ้ย
อย่างนั้น
<laughs> อันนี้ลงก่อนเว้ย
เชฟ
เบิ่ง อืม
เด้เด้เด้
อืม เบิดเท่านั้นเนาะ
เบิด
ครับก็ฮะ
เด้เด้
อืม
นี่คำใหญ่ๆให้เฮาไหลลงเฮือนโลดแม่หมอ
นาน
<laughs> คันคันมีเมียดอกว่า
มามาทุกคนกินข้าวลงกัน เดี๋ยวแซ่บลาบกว่าเหาะลาบลาบ ลามพร้อม
อืม เสือขาตัว
นี่ลองเบิ่งลูกโดดดู อืมเป็นตาน่าแซ่บเด้
กินได้เบาไหม กินเจอนะ อืม ก็เหาะเพื่อได้ตัวนี้หยาบแท้
สงสัยเบารุ่นเด้
ปาเตอร์บัดนั้นความสุขเนาะ
เบิดเท่านั้น เย้
หาเสือได้
เย้เย้
กินอิ่มแล้วนอน
กินอิ่ม กินอิ่มแล้วก็นอน
เย้ของแท้ที่บ่บ่เป็นหยัง
<laughs> บ่เป็นหยัง
<laughs> เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอูหาด <laughs>
แท้เด้สบาย
อ่ะทุกคนหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนได้นึง คอยกับทีมงานก็ว่าสิพากันไปออกไปหาการเนาะคน เอาคันเปิดห้องเบิ่งกับครอบครัวเจออะไรอยู่ดีแพงบ่สักครู่ทุกคน